สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเก็บเกสรนะคะของดอกโลบีเวียนะคะ เอาไว้ใช้เนาะสำหรับในกรณีที่ดอกแคคตัสของเพื่อนๆบานไม่ตรงกันนะคะเพื่อนๆวิธีการเก็บนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็คือเราจะต้องมีอุปกรณ์นะคะ เป็นฟอร์เซปหรือว่าเป็นมีดหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีเอ่อมันเขาเรียกว่ามีถุงใส่นะคะ มีภาชนะที่จะมาใส่นะคะ จะเป็นหลอดหรือว่าจะเป็นถุงซิปหรือว่าจะเป็นกระปุกก็ได้นะคะ เพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ภาชนะแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูที่ดอกแคคตัสของเรานะคะ ดอกแคคตัสของเราเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเกสรตัวเมียนะคะ เขาจะอยู่ใจกลางอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็จะมีเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้ก็คือที่ฟุ้งๆเยอะๆตรงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของเกสรตัวผู้นะคะ เพื่อนๆ อ่ะเราก็จะเก็บเฉพาะละอองเกสรของเขานะคะ แล้วก็สีชมพูตรงนี้จะเป็นก้านก้านเกสรของเขานะคะ เราไม่ต้องเก็บตรงนี้นะ เราจะเก็บเฉพาะที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ภาชนะที่เราเตรียมมานะคะ อ่ะใส่เฉพาะฝุ่นผงเหลืองๆนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆปัดเฉพาะฝุ่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเราสามารถที่จะดึงไปทั้งหัวได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าเอาก้านเกสรเขาไปนะคะ เพราะว่าก้านเกสรเนี่ยมีความชื้นอยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเอาไปเนี่ยก็จะทำให้ เอ่อ เชื้อ เขาเรียกว่าเกสรของเราเสียหายได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยหรือว่าใครที่จะตัดดอกมาแล้วก็ใช้มีดกวาดเกสรก็ได้นะคะ อ่ะ แคคตัสเนี่ยหลังจากที่เราเก็บเกสรไปดอกเขาก็จะไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม เวลาที่เราเก็บเกสรเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเหลือแต่ก้านนะคะ ก้านเกสรนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยสวยเหมือนตอนที่เขามีเกสรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะถ่ายต้นของเขาเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เอ่อเป็นตัวอย่างดอกอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ควรที่จะถ่ายก่อนที่เราจะเก็บเกสรนะคะ ดอกนี้เขาบานวันที่สองนะคะ เกสรเขาก็จะฟุ้งๆหน่อยนะคะ ถ้าใครจะใช้พู่กันปัดก็ได้นะคะ ที่เป็นฝุ่นๆ ขออภัยนะคะ ที่เป็นฝุ่นผงพวกนี้เนี่ยใช้พู่กันปัดลงมาก็ได้นะคะ ตรงนี้อ่ะ แล้วก็ตอนที่เราจะใช้นะคะ เพื่อนๆ ในกรณีที่เพื่อนๆเก็บเกสรได้แบบนี้แล้วนะคะ สมมุตินะคะว่าผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วก็มีอีกดอกหนึ่งบานนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะสาธิตให้ดูตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ สมมุตินะคะว่า ดอกนี้เนี่ยเป็นดอกที่เอ่อเขาบานทีหลังนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาเกสรนะคะ ที่เพื่อนๆเก็บเอาไว้นี้เนี่ยมาใช้ได้เลยนะคะ ในการเก็บเพื่อนๆควรที่จะเขียนวันที่แล้วก็ชื่อของเขาเอาไว้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆจะผสมเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเกสรเขาเป็นของตัวไหนแล้วก็ยังดีอยู่ไหมนะคะ แล้วก็เอาหยิบเฉพาะฝุ่นเกสรของเขานะคะ ที่เราเก็บไว้เนี่ย ไปปัดใส่เอ่อ เกสรตัวเมียนะคะ ของต้นที่เราต้องการผสมนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย เกสรตัวเมียต้นนี้ดอกนี้เขายังไม่ค่อยบานนะคะ เขายังบานไม่ไม่สุดนะคะ เราก็ใช้ฟอร์เซปในการช่วยคลี่เขานะคะ เขี่ยให้เขาคลี่นิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาเกสรตัวผู้ ที่เราเก็บไว้เนี่ยปัดลงไปแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะสำหรับ การเก็บเกสรเอาไว้ผสม นานๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเก็บเอาไว้ใน สภาพอากาศธรรมดานะคะ เก็บได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีไม่มีจะใช้นะคะ สักสองอาทิตย์ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่ายิ่งนานไปเนี่ยโอกาสติดก็จะน้อยลงนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า ยิ่งนานเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่า เกสรก็จะเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เขาอยู่นานๆนะคะ ก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ แช่ไว้ในช่องธรรมดานะคะ ในช่องเย็นธรรมดานะคะ ไม่ต้องเอาไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ เอาแช่ไว้ในช่องธรรมดาก็พอนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะก็วิธีใช้นะคะ แล้วเดี๋ยวมุมเกษตรจะสาธิตวิธีการเอ่อ เก็บเกสรใส่หลอดให้เพื่อนๆดูสักนิดหนึ่งเนาะ เราจะได้แบบ รวดเดียวจบไปเลยนะคะ อ่ะสำหรับวิธีการเก็บเกสรใส่หลอดนะคะ ก็จะเป็นหลอดของเราก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ นิยมใช้ใส่เมล็ดแล้วก็เกสรนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ การเก็บใส่หลอดเนี่ยก็จะดีตรงที่ เอ่อไม่เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เขาก็มีฝาปิดอะไรเรียบร้อยเนาะ สะดวกง่ายต่อการเก็บนะคะ แล้วก็เก็บใส่หลอดอย่างว่าก็คือเขาไม่เปลืองพื้นที่ก็คือเวลาที่เราใส่หลอดเราเขียนชื่อปุ๊บแล้วเราเราก็เอาเขามาใส่ถุงซิปก็ได้นะคะ แล้วก็คือถุงซิปถุงนึงเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ได้หลาย เขาเรียกว่าหลายหลายหลอดนะคะ จะทำให้ไม่เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บนะคะ ไม่เปลืองพื้นที่ของเราแค่นั้นเองนะคะ การที่เก็บใส่หลอดเนี่ยเราก็เก็บเหมือนเก็บใส่ซิปนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็เอาเขามาหยอดใส่หลอดแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่มีหลอดเนี่ยมุมเกษตรแนะนำนะคะ ว่าให้เก็บใส่หลอด สะดวกกว่าเยอะนะคะ หรือว่าใครที่จะเก็บเกสรขายอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็สามารถที่จะเก็บใส่หลอดได้เนาะ โดยเฉพาะใครที่เล่นสายยิมโนค่ะ สายยิมโนด่างโคลนที่มีชื่อ เอ่อ มีชื่อแล้วราคาแพงๆ ก็จะสามารถเก็บเกสรเอาไว้ขายได้นะ เพื่อนๆก็เอาใส่หลอดเนาะ สามารถส่งให้ลูกค้าได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าจะเก็บขายแนะนำให้เก็บใส่หลอดนะคะ ตัวนี้สีสวยนะ สีส้มตัวนี้นะ เหมือนจะเป็นรหัส เอช พี เอส ศูนย์ หนึ่ง หรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะ ดอกเขาสีสวยมาก ไม่รู้ว่าสีในโทรศัพท์เนี่ยจะ สีจะเหมือนดอกจริงหรือเปล่านะคะ แต่สีดอกจริงนี่สวยมากนะคะเพื่อนๆ สีส้มโดดเด่นนะคะ เป็นไม้รหัสที่สวนของมุมเกษตรนะคะ รู้สึกจะเป็น รหัสศูนย์หนึ่งนะคะ มุมเกษตรเวลาเก็บเนี่ยจะ ไม่ให้มีก้านดอก เลยนะคะ ถ้า รอบไหนที่ดึงมาแล้วมีก้านดอกเนี่ยมุมเกษตรก็จะทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าการที่ เราเอาก้านดอกใส่เข้าไปด้วยเนี่ย จะทำให้ เขามีเชื้อราเน่าเสียได้นะคะ ว่าก้านดอกเขามีความชื้นนะคะ ถ้าความชื้นไปอยู่กับ ละอองเกสรของเราเนี่ยจะทำให้ เขาเสียไปเลยนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเก็บเกสรไปแล้วก็แบบว่า เอ่อผ่านไปสองวันสามวันนะคะ เนี่ยเห็นไหม ติดก้านดอกนะ มุมเกษตรก็จะทิ้งไปเลยนะคะ เพื่อความชัวร์เนาะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเก็บ เก็บเกสรนะคะ แล้วก็ มีก้านดอกหลุดไปด้วยเนี่ย ก็คือผ่านไปสัก สองสาม วันเขาก็จะเป็นสีดำๆนะคะ นั่นคือเชื้อรานะคะ ถ้าเขามีเชื้อราแล้วเนี่ยเขาก็จะเสียไปเลยนะคะหรือว่าบางทีเนี่ย เขาไม่เป็นเชื้อราแต่ว่าเขาจะจับกันเป็นก้อนเปียกๆนะคะแบบนั้นก็คือ อ่าเขาจะเสียไปแล้วนะคะเกสรเขาเน่านะคะเพื่อนๆ โอเค เอาแค่นี้นะคะ นี่นะคะ อ่ะ หลังจากที่เราเก็บ เกสรเขาได้มาแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะทำการเขียนชื่อนะคะเขียนวันที่เขาไว้นะคะเพื่อนๆจดชื่อจดวันที่เขาไว้เนาะแล้วก็ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีกระปุกใส่ก็เอาไปใส่ในกระปุกก็ได้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใส่ถุงซิปก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆใส่ ถุงละหลายๆหลอดนะคะก็เขียนชื่อเขียนวันที่กำกับไว้ให้เรียบร้อยนะคะเวลาที่เพื่อนๆจะหยิบมาใช้นะคะจะได้แบบไม่งงไม่สับสนจะได้หยิบถูกต้นนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ก็เป็นวิธีการเก็บเกสรง่ายๆนะคะแล้วก็ใครที่จะเก็บขายนะคะสามารถใช้วิธีนี้ได้ก็คือการใช้หลอดนะคะก็เวลาเราขนส่งอะไรก็จะง่ายนะคะแล้วก็หลอดเนี่ยเขามีเอ่อความความคงทนแข็งแรงนะคะเวลาเพื่อนๆบีบนี่คือเขาจะไม่เอ่อไม่ไม่คือเขาจะเขาเรียกว่าจะไม่ผิดรูปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเก็บขายเนี่ยควรที่จะใส่เป็นหลอดแบบนี้เนาะง่ายต่อการขนส่งแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะถึงปลายทางอย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเก็บไว้ใช้นานๆนะคะอย่างที่มุมเกษตรบอกก็คือเอาไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆที่บอกว่าเออเก็บไว้ใช้พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะคะวันนี้มุมเกษตรก็มาแบ่งปันนะคะวิธีการเก็บ เกสรของโลบีเวียนะคะให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับการเก็บเกสรเนี่ยจริงๆทุกสายพันธุ์ใช้วิธีนี้เก็บได้หมดเลยนะคะ อ่าที่นิยมเก็บกันก็จะมีเป็นพวกโลบีเวียตัวท็อปๆกับเอ่อเป็นยิมโนนะคะโคลนดังๆนะคะเพื่อนๆสามารถเก็บได้ทุกสายพันธุ์เลยจริงๆเนาะแต่สอง สองโคลนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นเขาเก็บแล้วก็ขายกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการเก็บเกสรแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามหรือว่ามีข้อมูลอะไรจะแบ่งปันนะคะก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้นะคะหรือว่าสามารถคอมเมนต์แบ่งปันแนะนำมุมเกษตรได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ